ผมต้องป้อนข้อมูล และความปลอดภัยของข้อมูลผมล่ะ
ใช้รหัสครับ แกนประมวลผลของ Friday จะสร้างพื้นที่เฉพาะ มีรหัสส่วนตัว ต่อให้การทดลองสิ้นสุด ไม่มีรหัสใครก็เปิดไม่ได้ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะ เพราะมีเวลาจำกัด ความผิดพลาดในการทดสอบเมื่อวาน ยังไม่ได้แก้ไข ประธานลู่ คงต้องเตรียมใจไว้หน่อยนะครับ
แบบนี้ไม่รับผิดชอบเหรอ
ผมแค่พูดความจริงนะครับ
คุณกลับไปเถอะ
อ๋อจริงสิ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง อีกประมาณ3 ชั่วโมง เธอต้องไปชาร์จแบตที่ห้องทดลอง ไม่งั้น พรุ่งนี้ใช้งานได้ไหมไม่รับประกันครับ
ถือว่ามีน้ำใจ อย่างน้อยก็ให้กินข้าวครบมื้อ
เตรียมการเชื่อมต่อ
สวัสดีค่ะ เจ้านายที่รัก มีอะไรให้ช่วยเหรอคะ
ตั้งรหัสผ่าน
ใส่รหัสผ่าน
Orange
สะกดคำ
O R A N G E O R A N G E
ยืนยัน ตั้งค่า Orange เป็นรหัสผ่าน
เป็นความลับของเราสองคนนะ เก็บให้มิดชิดล่ะ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง